คุณหลวงเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ ก็ เรื่องที่คุณปู่แม่บัว มาที่เรือน
เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกับแม่ออนนี่
จะไม่เกี่ยวกับฉันได้ยังไงล่ะเจ้าคะ ถ้าไม่ใช่เพราะฉัน คุณหลวงก็คงไม่โดนท่านเจ้าคุณต่อว่า แม่นายก็คงไม่ต้องมานั่งกุ้มใจ ถ้าฉันไม่อยู่บนเรือนนี้ ไม่แน่นะเจ้าคะ เรื่องของหม่อมเทพ แล้วก็เรื่องที่ผ่านมาของแม่บัวอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้
ไม่จริงหรอก ฉันไม่เคยนึกรักแม่บัวตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ก่อนที่แม่ออนจะมาปรากฏตัวที่เรือนจำปานี่เสียอีก
แต่คุณหลวงก็ ไม่ปฏิเสธใช่ไหมเจ้าคะ ว่าถ้าพ่อยงไม่ได้ใช้มนต์เภตรานฤมิต ทำให้ฉันต้องมาอยู่ที่นี่ คุณหลวงก็คงเลือกที่จะทำตามสัญญา แต่งงานกับแม่บัวไปแล้ว
แล้วมันสำคัญเยี่ยงไรเล่า ในเมื่อตอนนี้ฉันพบแม่ออนแล้ว แล้วฉันก็ นึกรักแม่ออนไปแล้ว
มันจะ เป็นแบบนั้นไปได้ยังไงเจ้าคะ
เหตุใดจะเป็นไปไม่ได้เล่า
คุณหลวงก็รู้ ว่ายังไงฉันก็ต้องกลับไป
แม่ออนยังนึกอยากจะกลับไปในที่ที่แม่ออนจากมาอยู่หรือ
ฉัน ตั้งตารอเลยเจ้าค่ะ ฉันไปถามพ่อยงมาแล้วพ่อยงบอกฉันว่า อีกไม่นาน ก็จะครบ1 ปีแล้วมนต์เภตรานฤมิตก็จะเสื่อมลง คุณหลวงก็แค่ พาฉันล่องเรือไป แล้วก็ท่องมนต์ ฉันก็จะหายไปจากเรือนจำปาแล้วเจ้าค่ะ คุณหลวงก็ จะได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณพ่อ แม่นายก็จะได้สบายใจ ทั้งสองเรือนจะได้ไม่มีปัญหากันอีก แม่บัวเธอก็เป็นคนสวย แล้วก็รักคุณหลวงมาก แต่งงานกันไป ทางนู้นเขาก็คงดูแลคุณจันเป็นอย่างดี มันก็ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนี่เจ้าคะ มีแต่เรื่องดีๆ
ดีจริงหรือ เรือนจำปาที่มิมีแม่ออน แล้วมันจะดีได้เยี่ยงไร
ต่อไป มีคนมาดูแลเรือนจำปา คุณหลวงก็คงลืมฉันได้เองเจ้าค่ะ
จะไม่มีวันนั้น แม่อ่อนจำคำฉันไว้ ต่อให้เพลาผ่านไปนานสักเพียงใด จะมิมีผู้ใด มาแทนที่แม่อ่อนในใจฉันได้
ต่อจากนาทีนี้ไป อะไรที่ต้องพบผ่าน ไม่เคยหวั่นกลัวเรื่องใดเมื่อฉันมีเธอตรงนี้ รักแท้ที่เคยมองหา คือรักของเธอคนนี้
ฉันก็ไม่มีวันลืมคุณหลวงเหมือนกันเจ้าค่ะ
รักสุดท้ายที่มีคือเธอผู้เดียวรักของฉันมีเพียง เธอผู้เดียว
BugabooInter